โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้อยู่ในเกม Delta Force นะฮะ <laughs> โอเค วันนี้จะมาเล่นปืนใหม่ฮะ ปืนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาซีซั่นนี้ใหม่ๆเลย โอเค ปืนนี้มันคือ MK4 นั่นเอง Submachine Gun เป็นปืนของสายหมอเท่านั้นนะฮะ ซึ่งก็จะใช้ได้เฉพาะ Stinger กับ Toxic เท่านั้นนะฮะ ปืนนี้คือแบบ ได้มาก็ ถือว่าดีนะ วิธีได้ก็คือนี่เลย นี่ไง มาทำภารกิจฮะ สะสมแต้มแล้วก็รับไปเลย โอเค มาดูกันหน่อยซิ โอเค อันนี้คือ loadout ที่ผมใช้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าได้มาเนี่ย ก็คือมันจะยิง มันจะมีโหมดแค่ โหมดแค่ยิงทีละนัดกับยิงเป็นชุดเท่านั้นนะฮะ ถ้าอยากจะให้ยิง auto ได้ต้องใส่ลำกล้องนี้ <laughs> นี่ฮะ ลำกล้องนี้ก็คือมีแค่ทีละนัดกับอัตโนมัติหรือคือ auto นั่นเอง ถ้าหากว่าไปใส่อันอื่นก็ เนี่ยฮะทีละนัดก็ยิงเป็นชุดเท่านั้นเอง ก็แล้วแต่จะเลือกเลย <laughs> ยังไม่มี skin นะปืนใหม่ ก็ ปล่อยไปก่อน <laughs> นี่ก็นั่นแหละแต่งตามผมได้ อันนี้ว่ะไม่ได้ใส่ โอเคใส่ไป โอเคเข้าไปดูกัน อยู่ใกล้เนี่ยอยู่ใกล้เงี้ย ไม่ต้องเล็งงี้ก็ได้ฮะยืนยิงงี้ได้เลย ระยะใกล้ ถ้าไกลไปก็ไม่ได้แล้ว <laughs> ผมว่านิ่งพอสมควรอยู่นะ <laughs> เป็นไง <laughs> และรีโหลดเร็วด้วย โอเคก็ประมาณนี้ฮะ มันเป็น submachine gun เนอะ ระยะใกล้ก็จะหวังผลได้ดีกว่า พอระยะกลางระยะไกลก็จะไอ้นั่นหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง โอเค พอแต่งไปแล้วเนี่ยก็ damage 23 มันน้อยอยู่แล้ว เพราะมันเป็น submachine gun ระยะก็ 20 เมตร แต่ถ้าไอ้นี่ก็คือเพิ่มมา 3 เมตร ก็แลกกันไปฮะ ใส่นี่ได้ระยะ แต่ว่าไม่ได้ auto <laughs> คุม 68 บังคับ 50 ความเสถียร 60 แม่นยำ 66 อย่างนี้แหละดี <laughs> สำหรับผมนะ ส่วนคุณผู้ชมก็แต่งตามอัธยาศัยของตัวเอง <laughs> โอเค เท่านี้แหละ เดี๋ยวเราไปเล่นปืนนี้กันดีกว่า ดูซิว่าเป็นยังไง
You broke me. I can fix you.
ไป 5 4 3 2 1 ได้เวลาบวก <laughs>
ป้องกันเขตของเราทำให้ศัตรูเสียใจที่คิดโจมตีที่นี่
ไปดักก่อนเลย <laughs> เฮ้ยอยู่นู่นนู่นโดนไปหนึ่ง เฮ้ยยิงให้นั่นเข้ามา
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย
เฮ้ย แหมไปเล่นที่เผลอเฮ้ยแหม เอารถเข้ามา เฮ้ยเนียนเนียน เฮ้ยปืนหันไปปืนมันหันไปทางนี้ เล่นงี้เลยเหรอ โอเคไปละ อุ้ยเยอะเลย โอ้ยไม่ตายเลยเว้ย <laughs> โดนไปหนึ่ง เฮ้ยหัวแตก เนี่ยมันเข้ามาได้ <laughs> โดนไปอีกหนึ่ง นี่หลบไปได้ โดนอีกหนึ่ง เฮ้ยหลบ โดนมาอีกหนึ่งฮะ เอาดิ เฮ้ยมันแหมสไลด์เข้ามา โดนไปอีกหนึ่ง โดนไปอีกหนึ่ง <laughs> ได้ยินเสียงรถนะจะเอารถเข้ามาอีกเปล่าวะ <laughs> โอเค โดนไปอีกหนึ่ง ลวงไป ทำลายกำแพงแล้ว โดนไปอีกหนึ่งโดนไปสองเฮ้ยโอ้เรียบร้อยเลย <laughs> โอ้ยวิ่งมา สถานการณ์เริ่มแย่แล้ว
ศัตรูยังเหลือทหารอีก 80% กำลังพลยังแข็งแกร่ง
โอ้ย
แต่เราต้องป้องกันเขตนี้ไว้ให้ได้
โดนหนึ่ง
Flag us down.
โดน สอง
Show no mercy.
โดนยึดไปแล้วฮะไวมาก <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โห มันรู้ด้วยเว้ย ดีเลยจะได้ย้ายไป บาโว บาโว 1 บาโว 2
จัดแนวป้องกันใหม่ และหยุดศัตรูเอาไว้
อัลฟาโดนยึดไปแล้ว <laughs> เฮ้ยแม่
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo 1
ต้องหลบก่อน <laughs> โอ้โห ดันหลบไปก่อน เฮ้ยวิ่งเข้ามา โอ้ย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  เฮ้ยไม่เห็นเหรอวะ ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ <laughs> โดนไป โอเคต้องมาดูแถวๆนี้หน่อย ว่าแล้วเชียวบาเลยโดนหนึ่งโอ้โห บาโววันกำลังโดนแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยแหม เอ้ยระเบิด ว่าแล้วเชียว
You're lucky to have me.
อดทนไว้เพื่อน ระเบิดอีกแล้ว โดนไปหนึ่ง โอ้ย
Try not to get yourself hurt.
เร็วเร็วเร็วเอ้ยมันวิ่งมา
เป้าหมายเราว่า
โอ้โห
กำลังพลของเรากำลังจู่โจมเป้าหมายเราว่า
โดนไป ล่วง
You look better, mate.
เฮ้ยปะโถย กำลังจะชุบให้เพื่อน เออ เล่นควันแบบนี้ <laughs> อู้อู้ โอเคแค่ล้มแค่ล้ม
ศัตรูได้รับความเสีย
มันกระโดดมาเลยโดนไป
เราต้องป้องกันเขตนี้ต่อไป
You're lucky to have me.
โดนไปโดนไปเรียบร้อยเลย <laughs> บาโวกำลังจะโดนอีกแล้ว เรียบร้อย
GTI's time of reckoning has come. Feed them to the fishes.
โอ้ยโดนยึดอย่างเร็วเลย <laughs>
ไม่มีที่ให้ถอยแล้วอย่าปล่อยเขตนี้เป็นอันขาด
เฮ้ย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  เออแหม จริงแล้วเราน่าจะรอ
เราจะปล่อยเป้าหมายสำคัญนี้ไปไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย แม่ มีอะไรขึ้นหน้าจอนี่ระแวงหมดเลย <laughs> อยู่นั่นนั่นนั่น
ศัตรู เป้าหมายชาลี
โอ้ยเพื่อน ไม่ได้อีก เฮ้ยหลบก่อน ก้อนหินแตก โดนไปหนึ่ง เฮ้ยข้างหลังปะโถเอ้ย
นี่คือตำแหน่งสุดท้ายของเรารักษาไว้อย่างสุดกำลัง
มันจะสุดได้ไหมนะ <laughs>
ปกป้องเขตนี้ด้วยทุกอย่างที่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Strategic beacon ready to deploy.
ยิงจากไหนวะ
Artillery barrage ready.
Try not to get yourself hurt, all right?
เฮ้ยปะโถเอ้ย โอ้โห กำลังชุบอยู่พอดีโดนขัดจังหวะโอเคช่วยหน่อย โอเค ขอบใจมากแล้วก็
Thanks, mate.
ชุบเพื่อนต่อ เลย
You've looked better, mate.
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายรักษาเอาไว้ให้ได้
เฮ้ยมันเอารถขึ้นมา โอ้ย
รับทราบ artillery barrage กำลังมา
Charlie one โดนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว Charlie two
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายรักษาเอาไว้ให้ได้
โอ้ยแหม แรกๆเหมือนจะดี <laughs> โอเคช่วยหน่อยขอบใจมาก โอ้ย อีกทีนึงขอบใจมาก
Artillery barrage ready.
Try not to get yourself hurt, all right?
ศัตรูเข้ายึดเป้าหมายได้
แพ้ไปครับ
เราแพ้แล้ว ถอนกำลังทันที
โอ้โห โดนอย่างไวมาก ในเวลาเพียงแค่ 11 นาที 15 วินาทีอ่ะ โอ้โห โคตรเร็วอ่ะ <laughs> ตึงมือมากเลย หรือมึงมาเป็นตี้กันวะ <laughs> ผมเคย มีเวลาแพ้เร็วดีกว่านี้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมบอกให้กี่นาที <laughs> แพ้เร็วของผมเนี่ย ที่ผมเคยแพ้มานะ 4 นาที 50 วินาทีอ่ะ ในโหมดเมื่อกี้แหละ มันยึดกันโคตรไวอ่ะ ผมเล่นนี่คือแบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ <laughs> แพ้ไวมากอ่ะ <laughs> แต่ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับปืน MK4 นะฮะ ที่เข้ามาใหม่ ผมว่าดีพอตัวเลย ก็ใครยังไม่ได้ก็รีบๆมาทำก็มาลองจัดแล้วมาลองเล่นกันดูนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ฮะ แต่ถ้าใครถามว่ามันมีโอเปอเรเตอร์ใหม่มาใช่ไหม โอเปอเรเตอร์ใหม่ผมขอไม่เล่นฮะ <laughs> โอเปอเรเตอร์ใหม่มันชื่ออะไรวะ มันชื่อกิสโม
Upgrades primed. Bots performing to spec.
พอผมได้มาผมก็ไปลองเล่นแล้ว
<laughs>
ก็คือนั่นแหละฮะ เอาเล่นครั้งเดียวพอแล้วไม่เล่นเลย <laughs> คือพอผมเล่นลองเล่นเนี่ย คือ skill ที่มันใช้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์ในการเล่นโหมดนี้นะฮะ โหมด Warfare แล้วผมเป็นคนเล่น Warfare อยู่แล้วไง ผมไม่ค่อยไปเล่น Operation ก็เลยแบบ ไอตัวนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์ผมสักเท่าไหร่ ก็ปล่อยมันไป ในเมื่อมันได้ฟรีอะเนาะ <laughs> และมีสิทธิ์ได้ทุกคนนะ เพียงแค่คุณทำ Battle Pass ให้ถึงเลเวล 15 ก็รับไปเลย เนี่ย ก็ประมาณนั้นฮะ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ